อากาศหนาวแบบนี้ได้ต้มเผือกกระดูกหมูร้อนๆสักถ้วยก็คงจะดีนะคะ เพิ่มความอบอุ่นและสบายท้องได้ดีทีเดียว วันนี้นุชได้ขะแหนงเผือกหอมมานะคะ ก็เอามาจัดการปอกเปลือกล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย ขะแหนงเผือกหอมนี่แหละค่ะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุด ยิ่งเอามาทำต้มใส่กระดูกหมูก็ยิ่งอร่อย แต่จะยากตรงที่เราจะต้องปอกเปลือกนี่แหละค่ะ ค่อนข้างปอกยากนิดนึงนะคะ เพราะมีซอกเล็กๆเยอะเลย วันนี้นุชใช้เป็นกระดูกเล้งที่นุชหมักเอาไว้แล้วนะคะ นุชจะหมักด้วยเกลือ ผงปรุงรสและซีอิ๊วขาวก่อนที่จะนำมาปรุงอาหารค่ะ ใส่น้ำลงไปแค่พอท่วม ตามด้วยกระเทียมทุบและรากผักชี ปรุงรสเพิ่มไปเลยด้วยผงปรุงรส เกลือเล็กน้อย และซีอิ๊วขาวค่ะ ใช้หม้อตุ๋นแรงดันเพื่อลดเวลาในการต้ม ถ้าใช้เป็นหม้อปกติก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เมื่อวาล์วหมุนหมุนก็เริ่มนับเวลาได้เลยค่ะ นุชจะต้มใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาแล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ รอให้อุณหภูมิเย็นตัวลงก่อนนะคะ จากนั้นแล้วค่อยเปิดฝา ไล่อากาศออกจากหม้อแบบนี้ด้วยค่ะ จะได้เปิดฝาง่าย ถ้าไม่ไล่ก็จะเปิดฝาออกไม่ได้นะคะ นุชชอบหม้อตุ๋นแบบนี้มากเลยค่ะ รู้สึกว่ามันปลอดภัยมาก ได้น้ำซุปที่เข้มข้นแล้วก็กระดูกเล้งที่นุ่มเปื่อยกำลังดี จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปอีกหน่อยค่ะ ตักน้ำมันที่ลอยอยู่บนผิวน้ำซุปออกให้หมด หรือให้ได้มากตามที่เราทำได้เลยนะคะ จากนั้นก็ตั้งไฟแรง รอให้น้ำซุปเดือดขึ้นมาอีกครั้งค่ะ แล้วใส่เผือกที่เราปอกล้างน้ำเอาไว้ลงไปได้เลย หากชอบแบบเนื้อนิ่มเละนะคะ ก็ใส่แบบนุชไปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบแบบเละแบบนุชนะคะ ก็นำเผือกไปทอดก่อนนะ เผือกจะได้ไม่เละ ส่วนตัวนุชชอบแบบนิ่มๆนะคะ เวลาทานแล้วมันละลายในปากดี แล้วก็เวลาผสมข้าวต้มเนี่ยก็คืออร่อยมาก นุชก็จะแกงไปเรื่อยๆจนเผือกสุกเลยนะคะ ชิมรสชาติเอาตามชอบเลย นุชก็จะเอารสชาติค่อนข้างจืด แล้วก็มีความนัวนิดๆค่ะ ในส่วนของเนื้อเผือกนั้นก็จะมีความเค็มแบบธรรมชาตินิดๆด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูต้มเผือกกระดูกเล้ง ตักเสิร์ฟโรยต้นหอมผักชี เพิ่มด้วยพริกไทยป่นเพื่อความเผ็ดนะคะ ซดน้ำร้อนๆจะคล่องคอโล่งคอมาก เมนูนี้ทำง่ายและอร่อยดีค่ะ ตักใส่ข้าวเป็นข้าวต้มเผือก หรือว่าทานเฉพาะน้ำแกงก็อร่อย